นายกรัฐมนตรีเตือนคนไทยต้องมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย สถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้นำคณะนักแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เพื่อมอบดอกไม้และประชาสัมพันธ์การแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ชุดศึกอินทรชิตตอนนาคบาศตามรูปแบบโขนหลวงโบราณที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนอกจากนั้นทางกระทรวงวัฒนธรรมนำคณะหุ่นที่จะไปแสดงในเทศกาลหุ่นโลกกรุงเทพมาประชาสัมพันธ์ในงาน โดยเทศกาลหุ่นโลกกรุงเทพจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ ที่บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นายกรัฐมนตรียังได้เชิญชวนให้คนไทยและชาวต่างชาติมาร่วมชมความงดงามของการแสดงดังกล่าว และอยากให้คนไทยช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรม การที่เราจะเดินหน้าประเทศต่อไปได้นั้น คนไทยต้องไม่ลืมความงดงามด้านประวัติศาสตร์ และควรภาคภูมิใจในวัฒนธรรมอันดีงามนี้